4 วันสุดท้ายกับ Copper Buffet ก่อนปิดปรับปรุงใหญ่นะครับผม เราสามารถสั่งเมนูพิเศษนะครับ ในบุฟเฟ่แบบธรรมดาได้นะครับ เอามาเสิร์ฟให้หมดเลยนะครับ ทั้งฟัวกรานะครับ แล้วก็ปลาไหลนะครับ แล้วก็แกะนะครับผมซูชิเนื้อวากิวแบบมีฟัวกราด้วยครับ อยู่ในบุฟเฟ่แบบธรรมดาหมดเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ The sense ปิ่นเกล้าครับ มาจองคิว Copper Buffet นะครับผม วันนี้เนี่ยก็จะใกล้ปรับปรุงร้านครั้งใหญ่นะครับ สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยรอบร้านเนี่ยกำลังก่อสร้างใหญ่เลย อันนี้เป็นแพ็กเกจที่จองไว้นะครับ 1,176 บาท มี QR code นะครับสำหรับจอง เดี๋ยวเรา QR code ไปที่เคาน์เตอร์นะครับ นี่ครับได้บัตรคิวเบอร์โต๊ะมาโต๊ะ 43 นะครับ บรรยากาศยังเหมือนเดิมเลยนะครับผมเราไปหาโต๊ะก่อนโต๊ะ 43 นี่ครับ โต๊ะเบอร์ 43 ของเรา มาถึงปุ๊บก็ต้องเอาซุปทรัฟเฟิลก่อนเลยนะครับ ขอซุปหนึ่งที่ครับ ซุปทรัฟเฟิลแบบครัวซองฝรั่งเศสขอบคุณครับ ของทอดมีหลายอย่างเลย เอาของทอดรวมแล้วกันครับ นี่ใหม่ๆเลย
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ ตรงนี้ครับเป็นหอยนางรมนะครับ มีหอยนางรมกับกุ้งนะครับผม โอ้หอยนางรมซีอูสนะครับซีอูส oyster ว้าว โอ้ตรงนี้ซาซิมิครับ เอาเป็นซาซิมิรวมแล้วกันครับผม ครับน่ากินหมดเลย อันนี้มีทั้งแซลมอนนะครับ ปลาฮามาจินะครับ ทูน่า หอยเชลล์นะครับผมโฮตาเตะนะครับ ปลาซาจินะครับเกาหลี ขอบคุณครับ โอ้ตรงนี้ก็มีวาซาบินะครับ เราก็ใส่รวมกันไปได้มาหลายอย่างแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาน้ำกันดีกว่า พอผ่านรอบไปประมาณ15 นาทีครับ แถวจะโล่งนะครับผมเราเอาน้ำกันนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โค้กสไปน้ำเปล่าแจ้งด้านนี้ได้เลยนะครับด้านหน้าจะ
ได้น้ำแข็งครับ
ได้
ได้ครับ
รับแก้วด้านซ้ายได้เลยนะ
ได้ครับ ครับ รับเป็น ฟุตพันครับ
ได้ครับ
โอ้
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
น้ำผึ้งมะนาวค่ะ
สำหรับชุดแรกนะครับผมก็จะพยายามหยิบของที่หยิบง่ายๆครับเดินไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็สั่งแล้วก็หยิบได้เลยนะครับเพื่อเอามากินก่อนนะครับแก้หิว มีซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะครับกับ ครัวซองฝรั่งเศสนะครับซาชิมินะครับปลาดิบรวมนะครับผม แล้วก็นี่ครับ หอยนางรมนะครับอันนี้หยิบได้เลยนะครับรวมถึง ของทอดนะครับที่เป็นออเดิร์ฟรวมนะครับ เวลาสั่งเครื่องดื่มนะครับผมก็พยายามจะเอาเครื่องดื่มที่ไม่มีนมผสมมาก่อนเนาะเพราะว่า เครื่องดื่มที่ไม่มีนมเนี่ยแก้วมันจะยังไม่เลอะมากนะครับเวลาเรากินเนี่ยยังกินช่วงแรกๆได้นะครับแก้วไม่มัน เดี๋ยวเวลากินไปสักประมาณหนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปใส่เครื่องดื่มที่มีนมต่อครับ สำหรับซุปทรัฟเฟิลเนี่ยครับเราจะใช้วิธีการกินแบบ ซดก็ได้นะครับถือถ้วยดื่มเลยหรือว่าจะใช้ครัวซองนะครับ ลงไปจุ่มนะครับแล้วก็ เอาขึ้นมากินก็ได้นะ อันนี้มันจะเป็นแบบปลายๆมันจะเล็กหน่อย ถ้าใครชอบคำใหญ่ๆจะต้องแบบนี้ พอกินครัวซองหมดแล้วก็ซดที่เหลือได้เลยครับ เข้มข้นหอมมัน อร่อย ไปก็ซาชิมิรวมนะครับ ให้มาเยอะมากเลย จุใจมาก น่ากินจริง ใครที่ชอบ ซาชิมิหรือปลาดิบเนี่ยครับแนะนำเลยนะ อร่อยจริง เติม ครับผมขอบคุณครับ คือถ้ามาที่นี่เนี่ยครับก็ต้องบอกว่าแบบซาชิมิของ คอปเปอร์บุฟเฟ่นะครับเจ๋งจริงนะคือเนื้อปลาเนี่ยอร่อยมากนะครับผมใครที่ชอบแบบ ซาชิมิแบบอร่อยนะครับ โฮตาเตะก็อร่อยมากเหมือนกันนะ ทำแบบไม่ได้ใหญ่มากกำลังพอดีนะครับกินง่าย แล้วเนื้อเป็นรสหวานธรรมชาติด้วยครับ หอยนางรมนะครับเราก็ใช้ส้อมก็ได้ครับตักกินนะครับมีเครื่องเคียงมาให้นะครับ ใส่เครื่องแล้วจะเป็นคำๆแบบนี้ครับ ครบเลย
น้ำทะเล มันเป็นส่งแบบ
เค็มธรรมชาติ
สดมาเลย ส่งแบบสดมาเลยไม่ได้แบบแช่แข็ง
มันไม่แช่แข็งด้วย
ไม่แช่แข็งด้วยครับส่งแบบสดมา
โอ้ โหดมาก
โหดจริงๆนี่คือแบบ
อันนี้หอยนางรมไม่แช่แข็งนะครับ มาแบบสดจริง
เสี่ยงเสี่ยงมากครับเพราะว่าเสี่ยงเนื่องจากวัตถุดิบ
มันจะเสียนะ
เสียง่าย เหมือนฟินดี้แคร์ฟินดี้แคร์ก็บีบเงี้ยอร่อยกว่า
อันนี้หอยนางรมที่มาใหม่นะครับเฉพาะ4วันนี้นะจะเป็นหอยนางรม ที่แบบตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็ได้รสเหมือนฟินเดอร์แคร์นะมีความเค็มน้ำทะเลเวลากินก็จะบีบมะนาวไปนะครับอร่อยกว่ากินกับเครื่องไทยจริงๆอันนี้ผมลองแล้วนะเมื่อกี้ก็กินแบบ เมื่อกี้ก็กินแบบเป็นเครื่องไทยนะครับแล้วคราวนี้ก็ลองแบบเครื่องแบบ บีบมะนาวอย่างเดียวบ้าง อร่อยจริงครับ เค็มกับเปรี้ยวมันตัดกันพอดีนะครับกลายเป็นรสหวาน อร่อย นี่อันนี้เป็นของทอดรวม จัดแบบนี้มาก็กินง่ายดีนะเพราะว่าเป็นเซตเล็กๆนะมีน้ำจิ้มของเทมปุระนะครับแล้วก็ซอสมะเขือเทศครับแบบจิ้ม นี่กุ้งเทมปุระ เราจิ้มแบบคลุกคลิกก็พอ อันนี้ชอบมากนะครับเป็นหอยนางรมชุบแป้งทอดนะครับ ไม่ต้องจิ้มกับอะไรเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะจิ้มกับซอสมะเขือเทศก็อร่อยนะครับผม ข้างในนะครับเป็นหอยนางรมนะครับ ชิ้นโตๆเลย มาดูอันนี้ดีกว่าครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็น เมนูพิเศษนะครับที่สั่งได้ในช่วง4วันนี้เท่านั้นนะครับผม4วันสุดท้ายเลยนะครับ มี มีซูชิฟัวกรานะครับ ซูชิหน้าปลาไหลนะครับผม อันนี้เป็นสเต็กแกะนะครับ เป็นเนื้อแกะนะครับผมแล้วก็มีนี่ครับซูชิเนื้อวากิวอ้าวอันนี้ธรรมดานี่แต่ว่ามันพิเศษครับตรงที่ว่ามัน on top ด้วยฟัวกราด้วยครับด้านบนนะครับ ก็จะพิเศษไปนะครับ แล้วก็มี ซูชิปลานะครับเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ4วันสุดท้าย เรามาลองซูชิฟัวกราเนี่ยโอ้ชิ้นใหญ่มาก ข้าวไปไหนเนี่ยข้าวนิดเดียว อร่อยหอม บอกแค่มากินซูชิฟัวกราก็คุ้มแล้วป่ะเนี่ย นี่เป็นซูชิหน้าปลาไหลนะครับชิ้นใหญ่มาก และอันนี้ครับเป็น ซูชิเนื้อวากิวนะครับแต่ว่า on top ด้วย ฟัวกรานะครับด้านบนนะครับผม ชิ้นเนี่ยยาวมากนะครับ แล้วข้าวเนี่ยมีอยู่ตุ่มเดียวเล็กๆเลยครับผมเวลากินก็จะรวบเป็นคำนะครับ เหมือนผมเนื้อเลยครับ อันนี้เป็นทีโบนแกะย่างซอสสมุนไพรนะครับ ตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นกระดูกนะแต่ลองดูนะครับ มันเป็นเนื้อครับ นุ่มมากเลยนะครับเขาเลาะเฉพาะเนื้อนะครับดีนะครับอันนี้กินง่ายเลยเนื้อแกะเนี่ยครับเขาจะหอมมันมากๆครับ น้ำจิ้มเนี่ย ไม่ได้ตัดรสเนื้อแกะไปมากนะครับผมออกเปรี้ยวๆหอมๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่ารวมๆคือดีมากครับ เนื้อแกะไม่เหนียวด้วยนะ นุ่มมาก ผมชอบซอสที่ใส่มากับเนื้อแกะนะครับมันหอมกลิ่นสมุนไพรมากๆเลย อร่อยอ่ะ แล้วแกะเนี่ยก็เนื้อนุ่มมากๆด้วยครับ คุ้มมาก4วันนี้ ไปเติมเครื่องดื่มกันดีกว่า อันนี้ก็เครื่องดื่มนะครับ
เรียบร้อยครับสวัสดีครับ
รอบนี้เราเป็น น้ำผึ้งมะนาวครับผม
ได้ครับ น้ำผึ้งมะนาวเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ชาเขียวมะลิครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เมนูเนี่ยเขามีเยอะมากเลยนะครับ โอ้เนื้อสันนอกชีสทรัฟเฟิลอันนี้ก็ดีนะ ไม่ต้องกินเนื้อเต็มชิ้นนะครับน่าจะดูน่ากินแล้วก็เฟตตูชินี่หอยเชลล์นะครับครีมทรัฟเฟิล โอ้มี ผัดไทยปูนิ่มอีกนะครับน่ากินมาก สำหรับคนชอบกินปูนิ่มนะครับอันนี้นะครับเป็นสลัดปูนิ่มนะครับ มีแต่ปูนิ่มอย่างเดียวเลยนะกับซอส ไม่ต้องมีพาสต้านะ นี่สั่งง่ายๆนะครับแล้วก็อันนี้ครับซูชิฟัวกรานะครับที่สั่งมาเพิ่มนะครับผม คุ้มมากครับ4วันสุดท้ายนี่ได้ซูชิฟัวกราถือว่าคุ้มจริง แล้วอันนี้ครับเป็น มินิเชียชิครับเป็นข้าวหน้าปลาดิบสับรวมนะครับนี่ผมชอบมากเลยนะครับเขามาแบบถ้วยเล็กๆนะครับไม่ต้องกินแล้วเป็นแบบอะไรนะอิ่มง่ายนะครับอิ่มเร็วเกินนะครับนี่มาถ้วยเล็กชิมเอารสชาตินะครับผมอร่อยอร่อยมากๆคนชอบปูนิ่มเนี่ยต้องโดนเลยครับเมนูนี้นะครับ สำหรับคนที่แบบ ไม่อยากกิน กับ ผัดไทยนะครับผมอยากกินปูนิ่มเปล่าๆนี่เลยนะครับ มันเป็นเนื้อปูที่กินได้ทั้งตัวเลยแบบนี้ครับ กัดได้ทั้งตัวนะครับแนะนำจิ้มซอสหน่อยหนึ่ง อร่อย ข้าวหน้าปลาดิบรวมอันนี้อร่อยนะครับข้าวน้อยมาก คือผมตักข้าวไปหมดแล้วแบบแป๊บเดียวนะครับช้อนเดียวหมดเลยนะครับปลาดิบเยอะมาก แล้วยำมาอร่อยจริงนะครับอาจจะติดเค็มนิดหน่อยแต่ก็อร่อยครับ และอันนี้ครับเป็นสเต็กเนื้อวากิวนะครับ ซอสชีสนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบกินแบบ ไม่ต้องเต็มชิ้นใหญ่ๆครับ ตอนนี้ชิ้นเท่านี้เองนะครับมีมาให้2ชิ้นกินง่ายๆครับไม่หนักมากด้วย ตัวซอสชีสเนี่ยไม่ใช่ซอสชีสธรรมดานะครับเป็นแบบ ซอสแบบชีสเห็ดทรัฟเฟิลครับผม เข้มข้นมากๆนะครับแล้วก็อัดแน่นด้วยรสของซุปเห็ดทรัฟเฟิลเลยนะครับ ถ้าชอบนี่คือเข้ากันมากจริง นี่เป็นเฟตตูชินี่ scallop นะครับเป็นถ้วยเล็กๆนะครับผม แต่ตัว scallop นะครับหรือหอยเชลล์เนี่ยตัวใหญ่มากครับ ดูสิ ที่จริงของหวานของคอปเปอร์เนี่ยครับมีเยอะมากๆเลยครับ เนี่ยเยอะจริงนะคือ โอ้มีหลายแบบมากนะครับแต่ตอนนี้คืออิ่มมากเลยครับผม แต่ก็พลาดไม่ได้ครับที่จะสั่งขนมโคครับ เอาเป็นลิ้นจี่กับเสาวรสครับเนี่ย ตรงนี้มีไอศกรีมด้วยครับ นี่ครับผลไม้ครับ มีสับปะรดกับแตงโมนะครับผม แล้วก็ไอศกรีมนะครับ เมื่อกี้สั่งมา2ลูกครับผม ตอนนี้พอละ แล้วก็ขนมโคครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ อันนี้มาต้องกินอย่างน้อยๆสักลูกหนึ่ง ก็เป็นภาพความทรงจำดีๆนะครับสำหรับร้าน Copper Buffet ก่อนที่จะปรับปรุงครั้งใหญ่นะครับ ในรอบ 6 ปีนะครับผม เปิดมานาน 6 ปีแล้ว และตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ใหญ่กว่าเดิมนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันครั้งหน้ากับร้าน Copper โฉมใหม่ที่ใหญ่ขึ้นครับผม ระหว่างช่วงที่ Copper ปรับปรุงอยู่เนี่ยครับ เรายังสามารถมากินที่เตี๋ยวคอปเปอร์ข้างล่างได้อยู่นะ ข้างล่างเขาก็ยังเปิดอยู่นะครับผม ถ้ายังชอบซุปทรัฟเฟิลหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวนะครับ ที่เตี๋ยวคอปเปอร์ก็ยังเปิดอยู่ครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย